สวัสดีครับ ผมเจ้าชายน้อยนะครับ วันนี้ผมก็คุยกับย่าอีกแล้วครับ เพราะว่าย่าผมนะเขาเป็นครูมาตั้ง 30 กว่าปี แล้วเขาก็เห็นว่าการลงทุนทางการศึกษาของเด็กในเมืองไทยนั้นสูงมาก แต่ผลที่ได้รับนั้นน้อยมาก ยกตัวอย่างเช่น คนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ที่รวยกันเยอะแยะ ตอนนี้นะครับ ไม่ใช่คนที่เรียนจบมหาวิทยาลัยสักหน่อย คนที่มาออกรายการอายุน้อยร้อยล้านนั่นก็เหมือนกัน ก็ไม่ได้เรียนมาสูงสุดอะไรเลย ก็มาจากคนธรรมดาอาจจะจบม.6 หรือจบแค่อาชีวะก็มี ย่าบอกว่าความสำเร็จของคนอยู่ที่ความพยายามและจังหวะของชีวิต รวมทั้งความไม่ย่อท้อต่างหาก เมื่อเราลงมือทำอะไรแล้วเราก็จะเรียนรู้ศึกษาไปแล้วเราก็จะเข้าใจเราก็จะมีทักษะมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วนั่นก็คือหนทางไปสู่ความสำเร็จของเรา เพราะฉะนั้น การตั้งหน้าตั้งตาเรียนให้จบมหาวิทยาลัยนั้นไม่ใช่เรื่องจำเป็นของชีวิตเด็กในสมัยนี้ ผมก็คิดอย่างนั้นแหละครับย่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะเรียนหนังสือสักแค่ไหนผมยังไม่รู้เหมือนกัน ตัวอย่างก็มีให้เห็นเยอะแยะในสมัยนี้ว่าคนที่เรียนไม่จบในมหาวิทยาลัย ก็ทำธุรกิจร้อยล้านพันล้านได้